เลขเด็ดคนวางเลขสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านนะคะคลิปนี้นะคะเรากลับมาพบกับแนวทางหวยไทยนะคะหรือหวยรัฐบาลนะคะประจำวันที่1มิถุนายน 2566 กันนะคะคลิปนี้เป็นคลิปหวยไทยนะคะที่จะออกทุกวันที่1และวันที่16ของทุกเดือนค่ะดิฉันก็จะลงแนวทางให้กันเป็นประจำ ที่ช่องนี้นะคะคือช่องเลขเด็ดคนวางเลขนะคะไม่ได้ช่องคนวางเลข Channel นะคะช่องเลขเด็ดคนวางเลขจะลงให้แต่หวยไทยนะคะ ซึ่ง สูตรนี้อันนี้นะคะตารางนี้จะเป็นตารางแบบเก็บสถิตินะคะไม่ใช่แบบคำนวณนะคะแบบคำนวณนั้นมันต้องทำหลายคลิปนะคะดิฉันพักนี้ไม่มีเวลาที่จะทำคลิปนะคะเพราะว่าถ้าทำแบบสูตรคำนวณแล้วมันจะต้องทำหลายคลิปค่ะก็จะลงให้แต่เก็บสถิติไปก่อนนะคะซึ่งเก็บสถิติแนวโน้มน่าจะดีกว่าสูตรคำนวณนะคะซึ่งก็จะมีแค่ตารางเดียวด้วยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแจ้งนะคะว่า ช่องนี้นะคะ เหมือนกับช่องคนวางเลข Channel นะคะคือไม่มีการเปิดกลุ่มที่ไหนนะคะให้หวยทาง YouTube เท่านั้นนะคะสำหรับหวยไทยลงให้ที่ช่อง คนวางเลข Channel ไม่ใช่คนวางเลข Channel เลขเด็ดคนวางเลขนะคะและหวยฮานอยกับหวยลาวจะไปลงให้ที่ช่องคนวางเลข Channel นะคะคุณผู้ชมสามารถไปรับชมได้ตามช่องนั้นๆเลยค่ะตามหวยนั้นๆที่คุณผู้ชมต้องการเลยนะคะ แล้วก่อนอื่นก็มาดู ผลของงวดที่แล้วค่ะงวดที่แล้วนะคะ ให้เด่น9และรอง8นะคะหวยออกนะคะ903ล่าง99ค่ะเข้าที่เด่น9นะคะหลักร้อยและหลัก10หน่วยล่างนะคะแต่ว่าไม่เข้าชุดเด่นชุดกันนะคะเพราะว่าในตารางสถิติมาแค่เลข9และเลข3ไม่มีเลข0จึงไม่ได้ค่ะตารางนี้ดิฉันบอกไว้ว่าเน้นบนนะคะแต่งวดที่แล้วเขาดันไปเบิ้ลล่างนะคะก็ไม่เข้านะคะเพราะว่าดิฉันไม่เคยให้เลขเบิ้ลนะคะ ในงวดที่แล้วคือเน้นบนมันไม่มีเลข0ในตารางต้องขออภัยค่ะเลข0นั้นมันดันไปชนกับเลขดับนะคะก็ต้องเลือกระหว่างดับ ชนเด่นนะคะแต่งวดที่แล้วมันไม่มีในตารางก็ต้องขออภัยนะคะที่หลุดนะคะสำหรับในงวดที่แล้วค่ะในงวดนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าตัวเลขในตารางจะมีอะไรบ้างค่ะ ต้องขออภัยสำหรับในงวดที่แล้วอีกครั้งนะคะหลุดนะคะไม่มีเลข0จึงไม่ได้นะคะ เรามาดูตารางสถิติของหวยไทยหวยรัฐบาลในงวดนี้กันค่ะ ตัวเลขในตารางนะคะก็จะมีเลข6 9ไม่มี9นะคะขออภัยนะคะสักครู่นะคะ ขออภัยนะคะเลข9ไม่มีนะคะเป็นเลข0นะคะ 6 0 5 1 8 7 ค่ะ 605187 นะคะ เป็นตัวเลขที่ทางช่องเก็บสถิติได้ค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณนะคะ จึงไม่มีสูตรค่ะ ต่อไปจะเป็นเด่นและรองของหวยไทยในงวดนี้นะคะ ในงวดนี้นะคะก็จะเป็นเลข เด่นก็จะเป็นเลข 5 ค่ะ และรอง 1 นะคะ เด่น 5 และรอง 1 นะคะ ตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอเกิดจากการเก็บสถิตินะคะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะตัดชุดวัดใจให้ แล้วก็จะตัดตัวที่เด่นที่สุดให้ด้วยนะคะ และก็จะบอกให้ว่าเน้นบนหรือล่างนะคะ ต่อไปเป็นชุดเด่นชุดกันนะคะ ก็จะนำมาจากตารางนี้นะคะนำมาจับคู่วิ่งกันค่ะ ท่านที่จับเป็นนะคะนำไปใช้ได้เลยค่ะ ท่านที่จับไม่เป็นดิฉันขออนุญาตจับคู่ให้นะคะ ดูให้จบคลิปนะคะ ดูไม่จบเดี๋ยวจะหาว่าไม่ตัดเลขให้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะตัดชุดวัดใจให้ แต่ก็ต้องขอเตือนนะคะว่าชุดวัดใจที่ตัดให้ตามสถิติที่เด่นมาที่สุดค่ะ เด่นมายังไงตัดให้ตามนั้นนะคะ ยิ่งน้อยชุดเท่าไหร่คุณผู้ชมต้องรับกับความเสี่ยงเท่านั้นค่ะ ก็ดูให้จบคลิปนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะวนกลับมาให้หลังจากที่ชุดกันแล้วว่าชุดอะไรที่เด่นที่สุดนะคะ ตัวเลขสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องค่ะโปรดกดติดตามนะคะ แล้วกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ ชุดใจนะคะจะอยู่ในชุดเด่น 5 ชุดค่ะและอยู่ในชุดกัน 1 ชุดนะคะ 5 ชุดก็จะมีชุด 50 57 51 10 17 ค่ะ 5 ชุดนะคะ 50 57 51 10 และ 17 ค่ะ 5 ชุดปัจจัยที่อยู่ในชุดเด่นนะคะ เดี๋ยวดิฉันวนกลับมาตัดชุดที่เด่นที่สุดให้อีกรอบนะคะ ต่อไปเป็นชุดกันค่ะ ในชุดกันนี้ก็จะมีชุดวัดใจอยู่ด้วย 1 ชุดนะคะ อย่าลืมนะคะว่าชุดวัดใจที่อยู่ในชุดกันก็มีคุณค่านะคะ อย่าตัดทิ้งซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าชุดวัดใจคือตัดเลขที่เด่นมาที่สุดแล้วให้นะคะ และเดี๋ยวดิฉันวนกลับไปบอกให้นะคะ ว่าจะมาบนหรือล่างหรือว่าตัดชุดไหนที่เด่นที่สุดนะคะ ก่อนจะจบคลิปก็ขอเตือนคุณผู้ชมก่อนว่าให้นำไปใช้อย่างมีสตินะคะ อย่าทำให้ตัวเองลำบากค่ะ เอาแค่พอสนุกสนานนะคะ ย้ำนะคะว่าแค่พอสนุกสนานนะคะ ชุดวัดใจอีก1ชุดก็จะเป็นชุด07ค่ะชุด07นะคะ07นะคะสำหรับชุดกันนะคะ ต่อไปจะเป็นชุดที่ดิฉันคิดว่าเด่นที่สุด จากชุดวัดใจนะคะชุดวัดใจเมื่อกี้ตัดให้ไปแล้วนะคะคือ5ชุดนะคะชุดที่คิดว่าเด่นที่สุดนะคะมันจะมีของวันนี้ขอ3ชุดนะคะขอ3ชุดเพราะว่ามันเด่นมา3ชุดนะคะ มันชุดวัดใจก็จะมี50 57 51 10 17ใช่ไหมคะ ในงวดนี้ ดิฉันคิดว่าเลขที่ค่อนข้างเด่นนะคะคือมี50 10และ51นะคะ3ชุดนี้นะคะ50 10 51 3ชุดนี้ที่ค่อนข้างเด่นในงวดนี้และคิดว่าน่าจะมาบนอีกแล้วนะคะ หลังๆมานี้เน้นไปบนซะส่วนใหญ่นะคะคิดว่าน่าจะมาบนอีกแล้วนะคะสำหรับ3ตัวนี้นะคะ50 10 51นะคะส่วนชุด57และ17นี้ที่ดิฉันตัดออกไปเพราะว่าถึงมันจะอยู่ในชุดวัดใจก็จริงนะคะ เพราะว่ามันดับเลข7นะคะเลข7มันดับชนเด่นนะคะ ก็ยังคงตัดออกเป็นชุดวัดใจอยู่แต่ว่ามันดับชนเด่นก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น3ชุดนี้มากกว่านะคะ51 50 10แต่ใจดิฉันชอบ51ที่สุดนะคะ ก็แล้วแต่วิจารณญาณของคุณผู้ชมค่ะบางที่ดิฉันตัดให้คุณผู้ชมไม่เลือกมันก็ออกบางทีดิฉันไม่ได้ตัดให้มันก็ไปออกชุดอื่นก็มีนะคะแล้วแต่ดวงของคนจริงๆค่ะว่า ในงวดนั้นๆดวงใครจะ ได้ตัวไหนไปนะคะเพราะว่าบางทีบอกก็ไม่ซื้อบางทีซื้อดิฉันก็ไม่ได้บอกนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ